ในวิชาฟิสิกส์นะครับเราศึกษาสิ่งที่เล็กๆมากนะครับในระดับอะตอม จนไปถึงสิ่งที่ใหญ่มากๆนะครับคือใหญ่ที่สุดก็คือเอกภพนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหน่วยนะครับก็คือเป็นมาตรฐานนะครับที่ใช้เปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกครับเราจะเรียนฟิสิกส์เราก็ต้องมาเข้าใจเรื่องหน่วยกันก่อนนะครับ หน่วยที่จะพูดถึงวันนี้ เอาแค่สามหน่วยนะครับที่เป็นหน่วยหลักก็คือ อันแรกก็คือความยาวนะครับ อันที่สองก็คือเวลาครับ และอะไรครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมวลครับ นะฮะ ความยาวนะครับ ตัวย่อคือ L นะหน่วยที่ใช้คือเมตรนะครับ เวลาตัวย่อก็คือ T หน่วยที่ใช้วัดก็คือวินาที ส่วนมวลครับ ตัวย่อก็คือ M ใหญ่นะครับ และก็หน่วยก็คือกิโลกรัม คราวนี้ครับ เราก็เอา หน่วยพวกนี้นะครับมาสร้างเป็นหน่วย เพิ่มเติมขึ้นมาได้ก็ได้นะครับเราตัวเนี้ยเราเรียกหน่วยมูลฐานครับ ส่วนหน่วยที่เราจะพูดถึงต่อมาครับก็คือหน่วยอนุพันธ์ครับ นะครับ ก็คือหน่วยอนุพันธ์ก็คือหน่วยอย่างเช่นนะครับ อัตราเร็วนะฮะ จะมีค่าเท่ากับ ระยะทางครับส่วนด้วยเวลานะครับ ลักษณะนี้ คราวนี้มาดู ปริมาตรบ้างครับ วอลลุ่มอย่างนี้นะครับปริมาตรนะครับ ก็คือ เป็นความยาวครับ ยกกำลังสาม นะฮะ ต่อมาครับความหนาแน่นครับ ความหนาแน่นก็คือ มวลครับ ต่อปริมาตรนั่นเองนะครับ ก็แบบนี้นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราใช้กันเป็นประจำก็คือ ความเร่งนะครับ อ่า acceleration นะครับ แต่ที่เขียนย่อๆเฉยๆนะครับ ก็คือ ความยาวครับ ต่อด้วยเวลายกกำลังสองนั่นเอง นี่ก็คือหน่วยนะครับ ซึ่งหน่วยตรงนี้นะครับ เราวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นหน่วย เอส ไอ ครับ ก็คือเป็นหน่วยมาตรฐานนะครับ ในโลกเรามีหน่วยเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ในวิชาฟิสิกส์ เพราะว่ามันยุ่งยากอย่างเช่นศอกหลา ไมล์อย่างนี้นะครับ มันก็แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เวลาคิดก็คิดลำบากนะครับ อย่างเช่นหนึ่งฟุตมีสิบสองนิ้วอย่างนี้ก็ใช้ยากนะครับ เพราะนั้นเราก็ใช้หน่วยมาตรฐานในวิชาฟิสิกส์ก็จะมีอย่างเช่น ตัวนี้ครับทบทวนคือความยาวคือหน่วยเป็นเมตร เวลาหน่วยเป็นวินาที มวลหน่วยเป็นกิโลกรัมอย่างนี้นะครับ คราวนี้ครับ เรามาดูเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คือผมจะพูดถึง ความคลาดเคลื่อนจากการวัดนะครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าเราวัดนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ได้ สองจุดห้า บวกลบนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ ครั้งที่สองได้ สองจุดสี่ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ เอามาลบกันนะครับ เราก็จะได้ผลต่างก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตรนะครับ สังเกตดูนะครับ เราจะเอาความ ค่าความคลาดเคลื่อนตรงนี้นะครับ ความคลาดเคลื่อน เอามารวมกันนะครับ เพราะว่ายิ่งเราวัดหลายครั้งค่าความคลาดเคลื่อนก็ยิ่งมีมากขึ้นนะครับ โอเคเนาะ คราวนี้เรามาดูครับว่าความคลาดเคลื่อนนี่เกิดจากอะไร อย่างเช่น เรามีไม้บรรทัดอย่างนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วมีปากกาด้านหนึ่ง ซึ่งบางทีนะครับ บางคนอาจจะวัดตรงนี้นะครับ ได้เป็น สองจุดห้า บวกลบหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เอ่อ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ บางคนอาจจะวัดได้ ส องจุดสี่ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรใช่ไหมครับ ก็คือว่าในการวัดน่ะมันไม่ได้ตรงเลขเป๊ะๆทุกครั้งนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะมาที่ สาม มาที่สี่ มาที่ห้า ตรงเลขเป๊ะๆอย่างนั้นนะครับ บางทีมันก็เหลื่อมๆกันนะครับ เพราะนั้นเราก็ยังไงไงเราก็ต้องมีการ บวกลบความคลาดเคลื่อนเข้าไปนะครับ มันถึงจะมีความหมายในทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ